ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึก
วันนี้ก็พร้อมเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ฝาก นักเตะทุกคนนะคะ ว่าจะต้อง ทำ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้เป็นจริงให้ได้สมาธิต้องมี ถ้าคุณเล่น เต็มที่สุดใจกองเชียร์กูสิบสองทุกคนก็พร้อมเชียร์ สุดใจ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะคะ ขอให้ทำให้ได้ค่ะ เราจะได้ผ่านเข้ารอบ ต่อไปอย่าง ไม่ต้องมีอุปสรรคใดๆ
ก็ให้นักเตะทุกคนนะคะ สู้ๆเต็มที่นะคะ เพราะว่ายังมีแฟนบอลที่เชียร์อยู่หน้าสนามนะคะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ
ก็ขอให้นักเตะบุรีรัมย์นะครับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ เรื่องของผลการแข่งขันเป็นอย่างไร ไม่ไม่ใช่สำคัญครับ เพราะว่ากองเชียร์อย่างเรานะครับ เต็มร้อยอยู่แล้วครับ ให้กำลังใจครับ สู้เต็มที่ครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดไทยแลนด์สู้ๆ
เตรียมตัวมาเชียร์เลิกงานเลยก็กลับบ้านแต่งตัวแล้วก็มาเลยที่นี่เลยครับผมรู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะว่าเป็นตัวตัวแทนของประเทศไทยที่เหลืออยู่ทีมเดียวที่ไปแข่งถ้วยใหญ่ของเอเชีย รู้สึกภูมิใจครับ เพราะว่า มีเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดก็คือถามมาตลอดว่าเออบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยยังไงคือพวกเราก็อยู่เชียร์ข้างหน้าหน้าสนามเนี่ยอยู่ที่ใจช่วย ส่งแรงใจไปเชียร์ครับบุรีรัมย์สู้ครับ
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์
บรรยากาศก็ดีครับวันนี้เย็นสบายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่คาดว่าคงไม่ตก อากาศเย็นสบายดีครับในฐานะที่เป็นคนบุรีรัมย์ก็ดีใจครับแล้วก็เป็น ในนามตัวแทนของประเทศไทยก็ดีดีใจแทนคนไทยนะครับ เป็นหน้าตาของประเทศไทยด้วยนะครับ
บุรีรัมย์เก่งอยู่แล้วค่ะ อุปสรรคก็คงไม่มีอะไรอะค่ะ อุปสรรคยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ ที่เกิดเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ ขอให้สู้เต็มที่อะค่ะ ให้สู้เกินร้อยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ต้อง นำสามแต้มกลับมาบุรีรัมย์ให้ได้ค่ะ ประเทศไทยค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยแลนด์สู้ๆค่ะ
ครับ ขอให้บุรีรัมย์นักเตะทุกคนทั้งสตาฟโค้ช และกองเชียร์ที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับ ช่วยกันเชียร์และทางบุรีรัมย์จะส่งแรงเชียร์ไปถึงเกาหลีทุกคนเลยครับ สู้ๆครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยแลนด์สู้ๆ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
เอาครับเกมเริ่มแล้วทางซองนำเคลุกเริ่มเล่นก่อนนะครับ
มีมีเปิดเปิดทางเสาสองให้อันเดสอันเดสตูเนส ฉลับมา ไม่ถึงไม่ถึงกรวิทย์ที่ไปยืนรออยู่ โดนดักได้กันโดยปาร์คจุนฮุกแหละครับ กักกักบอกกักกักอย่างนี้อ่ะครับดูจังหวะเก่งของทางดีโอโก้หูธงขึ้นซะก่อนว่าธงขึ้นว่าเราล้ำหน้า ต้องดูภาพช้าเนี่ยบอกกักกักแบบนี้โอ้โห แถวสองคิมโดเฮือน แต่ว่ามี
อุ้ย จุดโทษ
อ้าว
โดนจับแฮนด์บอลครับโอ้โห
โอ้นฤบดินทร์
โดนเหลืองด้วยครับโอ้โห
เหลืองด้วยครับ โอ้
โอกาสของซองนำนะครับได้จุดโทษครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับจังหวะยิงซ้ายของคิมโดเฮือนครับบอล ผู้ตัดสินมองว่าโดนมือนฤบดินทร์นะครับ อุ้ยอย่างนี้โดนเท้าครับ อาจจะโดนเท้าก่อนหรือเปล่าครับ นะครับดูจุดโทษของซองนำครับ
โดย คิมโดเฮือนดวงศิวรักษ์ล่ะครับทีมหลักคนละทางโอ้โหเฉียบขาดครับหนึ่งศูนย์สองนำขึ้นนำ
นาทียี่สิบเจ็ดครับ จุดโทษของ ซองนำโดยคิมโดเฮือนครับขึ้นนำบุรีรัมย์แล้วหนึ่งศูนย์ ตอนนี้สองทีม head to head เท่ากันนะครับ โอ้โห แม่น่าสนใจครับลูกจุดโทษนี่โชคร้ายจริงครับโชคร้ายจริง
จะเปิดโดย จุงเซินโฮ จุงตักโค้งลึกไปครับ <laughs> โดนคานนะ ตัวว่าลึกแบบหน้าหวาดเสียวเหมือนกัน ด้วยเท้าซ้ายของจุงเซินโฮ เหลงเหลี่ยมแล้วมามาให้เปลี่ยนทางโอ้โหได้ด้วยได้ด้วยครับโดยนำจุนแจว่าไม่มีธงขึ้น สองศูนย์ ครับที่ ซองนำ ทิ้งห่างออกไป
ครับโอ้โหนาทีสามสิบแปดครับประตูของนามจุนแจครับ จากลูกฟรีคิกครับ
ตัดมาก็บอลมาถึงปาร์คจุนฮุกแล้วครับ ทดนาทีเดียวแล้วก็หมดไปแล้วครับครึ่งแรก
ก็เป็นซองนำที่ นำบุรีรัมย์อยู่ สองศูนย์ ครับโดยที่สี่สิบห้านาทีแรกก็ดูเหนือกับบุรีรัมย์อยู่พอสมควรนะครับ
ท่านผู้ชมครับขอชมมาชมเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันต่อระหว่างซองนำกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เอาไปชนะ ปัดทิ้งให้เดียวโก้ใช้ความเร็วเดียวโก้เดียวโก้ โดนขวางยุงซุนไปขวางเหลืองบ้างครับเอาละครับ เราได้ลูกฟรีคิก กำลังจะแซงอยู่แล้วครับ
ครับ
สุชาวยืนอยู่ที่ลูก สัญญาณมาแล้วมาดูเป็นทีทองขยับแล้วสุดเชาสุดเชาปั่นปั่นลูก โอ้โหปังนำนะครับ ยืนถูกจุดเลยครับ มาดู สุชาวจะเปิดอย่างไรครับ ไม่เห็นว่าธีรทรอยู่ตรงไหนสุชาวเปิด เปิดโด่งมามาเสาสองได้โขกตั้งของกวินแล้วตรงนี้เดียวโก้เอาครับตีไข่แตกได้นี่แหละครับหนึ่งประตูต่อสองเอาละเราทำได้ดึงอย่างน้อยก็ดึงเฮดเทคกลับมาแล้วครับ
นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับบุรีรัมย์ไล่มาหนึ่งต่อสองโอ้โห มาจนได้ครับ คือได้โหมใส่ซองนำในช่วง ห้าหก นาทีที่ผ่านมานะครับจากลูกเตะมุมวางเสาไกลกรวิทย์ชงและคนเดียวครับดิโอโก้โอ้ยหม่งโดนไหลโอ้ยเกือบไปครับโอ้โห
ไม่ไม่ล้ำนะครับตัวคุมเส้นอยู่
ครับ ดูครับพอหม่งหม่งโดนไหลแล้วเนี่ยครับเหลี่ยมกลายเป็นดีครับก็ยังดีอยู่ที่บอลเข้ากรอบนะครับแล้วตรงเป็นประตูครับหนึ่งสอง
คือไม่รู้ว่าเขาเขายุบหรือว่าเขาผ่อนไปเองนะครับดูช่วงนี้เราเริ่มทำได้ดีขึ้น
ครับ
มันปิ้นออกข้างอย่างนี้ไม่ได้เปรียบ
ได้ช่องแล้วทันด้วยครับเดียวก็เล็งเล็งล็อกล็อกมาด้วยขวาเปิดโค้งเสาแรก สกัดตรงนี้โดนมือโดนมือผู้สิน เที่ยงได้ไหมแล้วปอกระชอกมาถึงมาชนะข้างในไปแล้วครับอานาวินขวาสุดนะลืบพ้น มันตรงตัวปาจุนฮุก
แต่ก็ถือว่ายิงดีแล้วครับยิงประคองเอาให้บอลตรงกรอบนะครับ
บอลทุ่มของเราโดยธีรทรมีนรพลขยับแต่เลือกดีโก้เลยครับ แล้วธีรทรเบิ้ลเบิ้ลโด่งเสาสองหาครับอันเดสอันเดสตั้งมาตั้งมาให้มาเชน่า มันย้อนสอนเยอะไปหน่อยครับ มาเชน่า
โอ้โห ข้างหลังนะมีนฤพลอยู่ด้วยครับเจ้าตัวก็พยายามจะ โขกให้บอลทะแยงมุมไปเข้าเสาไกลครับกิเบโตมาเชน่ากะย้อนเพื่อเล่นงานใส่ปาร์คจนฮัก
แล้วก็จบเกมเป็นว่า สองนำเอาชนะเราได้แค่สองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
ก็ครึ่งแรก เรา เล่นไม่ได้เลย แล้วจังหวะ เราน่าจะ เล่นลูกได้แล้วก็ไม่ได้แล้วบอลจังหวะสองเราเก็บไม่ได้เลย ก็ครึ่งหลังก็ดีหน่อยช่วงประมาณยี่สิบนาทีหลัง เราไม่น่าเสียน่ะนะ มัน ก็นั่นแหละตั้งแต่ลูกแล้วลูกแรกแล้วแหละก็เลยทำให้เรา เสียขบวนไป ก็ตอนที่ยังศูนย์ศูนย์อยู่เขาก็ยังเล่นระวังกันอยู่ของซองนำก็ยังระวังอยู่กลัวจะเสียประตูเหมือนกันแหละ แต่ทีนี้บังเอิญว่าเขาได้ประตูนำไปก่อนเขาก็เลยเล่นง่ายขึ้นแล้วยิ่งเรามาเสียลูกที่สอง ก็เลย ทำให้เรา เล่น กับเราที่เล่นพลาด พลาดบ่อยด้วย ก็ เขายังช่วยที่ยัง ได้ลูกอเวโกกลับมาคืน ก็ ก็เป็น ก็เป็นลุ้นนัดสุดท้ายครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่ ก็ยังไม่หมดเวลาครับก็ยังมีหวังอยู่ ก็บุรีรัมย์ สู้อยู่แล้วครับ ไม่แพ้ง่ายๆอ่า อย่าท้อครับสู้ต่อ นัดสุดท้าย ถึงจะ แพ้ชนะไงแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
เอ่อครึ่งแรกเรา เล่นเล่นยากไปนิดก็คือในสายตาแฟนบอลก็คือเหมือนเหมือนเหนื่อยไปอะค่ะเหมือนเหนื่อยไป ค่ะ ถ้าถ้าเรา ไม่เสียลูกโทษเร็วเกมก็อาจจะออกมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจว่า เราก็น่าจะได้ลูกโทษเหมือนกันแต่ไม่มี replay ดูค่ะก็รู้สึกว่าตามสายตานะคะมัน แฮนด์บอลสองครั้งนะคะแต่กรรมการไม่เป่าให้ ก็สู้ๆต่อไปค่ะยังไงก็ เลือดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ยอมแพ้อยู่แล้วค่ะ
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับในฐานะผู้เล่นผู้ที่คนที่สิบสองของทีมบุรีรัมย์ ก็ได้ พากำลังใจมาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับมารอตอนแรกนะครับก็รู้สึก กับลูกนะครับ โทษที่ไม่น่าจะเป็นจุดโทษอาจจะเป็น ดวงของเราหรือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่กรรมการมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ ถือว่า ผมคิดว่าทีมเราจะต้องยิงได้นะครับและในที่สุดก็ยิงได้จริงๆ พอยิงได้นั้นความรู้สึก ก็ควบคุมนะครับจิตใจที่ดีใจที่สุดเนี่ยจนกระโดดนะครับดีใจและโห่ร้องอย่างสุด ตัวนะครับและดีใจว่าคิดว่าเมื่อได้หนึ่งลูกแล้วลูกที่สอง ถ้าเรามีเวลาที่เหลือพอนะครับเราก็จะ ทำได้ และเราก็เกือบจะทำได้ในหลายประตูนะครับที่ทีมเราได้ยิงไปครับ และผลการเล่นวันนี้นะครับก็ ถือว่าบุรีรัมย์ทำดีที่สุดแล้วนะครับ วันนี้บุรีรัมย์เล่นได้ดีมากนะครับในครึ่งหลังเราได้ทุ่มเทเวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาที และ พี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกคนที่อยู่ที่สนามไอโมบายสเตเดียมแห่งนี้นะครับ ก็ได้ส่งแรงใจแรงเชียร์จนนาทีสุดท้าย จนเราได้ประตูนะครับ นำถึงแม้จะแพ้ แพ้แค่ สกอร์ครับ แต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เคยแพ้ จากใจพวกเราชาวกูสิบสองนะครับและขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ มาร่วมเชียร์และส่งแรงใจในแมตช์ต่อไปนะครับที่จะเจอกับกวางโจว ฟุตบอลลูกกลมๆลูกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์และชาวไทยทั่วประเทศร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจและร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรากับกูสิบสองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ